หมอคะ
ค่ะ
การฉีดวัคซีน HPV เนี่ยผู้ชายก็ฉีดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ คือจริงๆ เนี่ย หลายๆ คนเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าเรามักจะได้ยินว่าเอ้ย HPV หรือ Human Papilloma Virus เนี่ย มันเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงเนาะ ผู้ชายก็คิดว่าฉันไม่มีปากมดลูก ฉันไม่เป็นไร แต่จริงๆ แล้วนะคะ HPV เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็คือหูดหงอนไก่ได้ ทีนี้หูดหงอนไก่เนี่ยมันก็เป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย บางคนอาจจะไม่ได้มีอาการแต่ว่าบางคนก็มีอาการนะคะ แล้วว่ามันก็จะขึ้นมานะ เป็นลักษณะเหมือนหงอนไก่อะทีนี้ มันสามารถที่จะโตได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไปปิดกั้นทวารหนักหรือช่องคลอดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฉีดได้ตั้งแต่เด็กเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในผู้ชายเนี่ยนอกจากคุณจะป้องกันเรื่องหูดหงอนไก่ในตัวคุณเองแล้วนะ คุณยังป้องกันที่จะเอาไปติดผู้หญิงคนอื่นหรือแฟนของคุณด้วย อันนี้สำคัญมากนะ ทีนี้จริงๆอ่ะหมออยากให้คุณเห็นภาพมากเลยว่าหูดหงอนไก่มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าหมอกลัวช่องหมอปิวอะ เอางี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวหมอให้ผู้ช่วยหมอดูแล้วดูนะ เนี่ยหูดหงอนไก่ อย่าลืมไปหานะ search ดูหูดหงอนไก่เป็นยังไงนะ อยากให้เห็นจริงๆ เห็นปั๊บทีเดียวรับรองไปฉีดเลย เชื่อเถอะ